สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมทิศพันธ์นะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาตามเลขของปู่อนุชิตอาจารย์อนุชิตนะครับ นะครับอาจารย์อนุชิตนะครับงวดก่อนเห็นว่าถูกบนล่างเลยนะครับ หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนะครับหนึ่งแปดนะครับเพราะว่า ไลน์ไปหายูแต่แอดไม่ได้มาเสียดายมากเลยนะครับเนาะก็งวดนี้ได้ตามอีกเช่นเคยนะครับหลังจากงวดก่อนว่าไม่ได้ตามนะครับงวดนี้ตามอีกนะครับอ่ะ เราไปดูว่าอาจารย์อนุชิตจะได้ตัวไหนนะครับเรารอติดตามดูแล้วก็แชร์ก็ไลค์ให้กำลังใจแอดด้วยเด้อนะครับสาธุสาธุไปดูความฝันของอาจารย์อนุชิตพร้อมๆกันนะครับ
ก็งวดที่แล้วปู่ก็ ท่านก็บอกว่าไปที่ต้นมะขามนะ เพราะตัวเองเคยร่างปู่นี่เคยเอาโอ่ง ไม่รู้ว่าเอาไปขึ้นตรงไว้ตอนไหนเนาะ แต่ก็ โอ่งน้ำเนาะภาษาเขมรตัวเนาะอ่าโอ่งทุ่มนะ เวียลังตัวอีเวียเมียนจะเปลี่ยนใบ ใบก็จะไอโอ่งเวียโนก็ดีนะ เนื้อเนื้อเวียแบอันนี้ใหญ่ทางงวดโอ้ยเฮ้ยเด้อ อืมเวียแบตึเวียเพลงโมปิงเวียเคลียแบแบละเอ็ดดอนมาตึเนาะก็ฮีหน้าฮีในมัน กี่กระเนื้อมคะเนียกี่อัดนะ อืมอ่าเมียนเอ้ยอ่าซูนเนาะโอ่งเวียแบเวียก็ซูนนะเจ้ อืม โอ่งมวยเวียกันนึ่งนะเจ้น้ำเวียกันนึ่งนะ ปึ้นเวียกับแป๊ดกี่ก็อัดอยู่ มันก็เต้ากันกี่เนาะ อืมในการปูประสาทเกิดกับเยปรักเกิดเกิดกับตัวนี้อยู่สอบจากราชการที่สิบท่านขี่ขับรถเก๋งเสด็จมาก็ให้เอารถเก๋งมา อ่าบวงสรวง อืมทำบายสีเนี่ยที่เห็น ถือบายสีคืน อืม ฝันได้สองคืนหวยออกมันก็ออกมาเลขนั้นเลย ก็ ปู่ก็ไม่ได้สนใจใส่ใจอะไรเนาะก็ฝันก็คือฝัน อืม
แล้วงวดนี้ละปู่
คน งวดนี้ปู่ว่าน่าจะมา ก็เลิก บนเมียน
ห้าศูนย์เก้า
อืม มีบนเมียนเตียนเกือบบานด้วยคนเด้อ เออบอกแจงปืนตี เมียนเวียสนาก็ยืนกับประตูประสอบบาน นอง บนกระสอบก็ยืนคือเธอตุในอดีตชาติก็ละเลียอยืนบานกรุบกรุบเนี่ย อืม นี่
เดี๋ยวปู่เล่าความฝันนิดนึงปู่
อืม ก็
ฝันที่ได้เลขนี้มันคิดไปที่มายังไง
งวดนี้ก็มันเหมือนกับว่า ปู่เนี่ย ถือกำเนิดเกิดมาในปีพุทธศักราช ห้าพัน สองพันห้าร้อยเก้า เนาะ มันก็ว่าเกิดมาแล้วนะ อืมเกิดมาแล้ว ก็ให้ปฏิบัติให้ ทำตัวอยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วอย่าละทิ้งศีลห้าศีลแปด อันนี้เสียงบอก เมื่อเป็นครูบาอาจารย์ ก็ขอให้อยู่ในศักดิ์ในสีเป็น คนที่จะต้องเปิดทางให้กับมนุษย์แล้วก็ สัตว์โลก ท่านพูดอย่างนี้นะ เกิดมาปีไหนให้คิดดู ตอนนี้อายุเท่าไหร่ให้คิดดู ก็พูดมาแค่นี้ก็ไปเลย อืม คือเหมือนว่าให้ปู่เนี่ยร่างปู่นี่รีบเร่ง ในการปฏิบัติ ให้เร็ว เพื่อจะได้ช่วย ทุกสรรพสิ่งที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอะไรประมาณนี้นะนี่คือฝันเมื่อคืนนี้เอง ปู่ไม่ได้เล่านะ เพิ่งเล่าเนี่ย
อ๋อ
คือจะมีเสียงเนี่ยจะเป็นเสียงปู่หรือหลวงปู่ก็ไม่รู้จะเป็นเสียง ห้าวๆนิดนึงดังมาจากข้างบน บอกว่าให้รีบเร่งนะรู้ไหมว่าตัวเอง ร่างเนี้ยเกิดมาปีอะไรท่านว่างี้ ปีอันปีอะไร แล้วอายุเท่าไหร่ ให้รีบเร่งสร้างปฏิบัติเอา รีบเร่งช่วยทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับร่างนะ พูดแค่นี้เอง
อืม
ไปเลย เสียงนะก็ไม่ไม่อืม
ปริศนา ปริศนาปู่
อ่าจะเป็นปริศนาปู่หรือเปล่าอันนี้ปู่ก็ไม่รู้นะ อืม ถ้าเราจะตีเป็นโชคเป็นดวงเป็นลาง เกี่ยวกับโชคลาภ มันก็ลองลองดูนะเพราะว่างวดที่แล้วมันก็ เป๊ะเลย นะปู่บอกว่าให้ไปดูที่ต้นมะขามสิเอาโอ่งไปตั้งไว้น้ำเต็มหรือยัง นะงวดที่แล้วทีนี้ไปก็ปู่ร่างเนี่ยก็ปีนขึ้นไป น้ำก็เหลืออยู่นิดหนึ่งจะเต็มโอ่งแล้วนะไม่ใช่ว่า น้ำนิดหนึ่งนะน้ำมันจะเต็มโอ่งแล้วทีนี้ฟ้ามันก็มืด แล้วก็ฝนก็เทลงมาเต็ม โอ่งแล้วก็ตกแตก บางคนก็ตีเป็นหนึ่งแปด เพราะว่าคำว่ามะขามเนี่ยภาษาเขมรเรียงกำปืนเนาะ
ปอแปด
อ่าแปดเออแล้วก็โอ่งหนึ่งใบ ตกลงมาหนึ่ง แปดแล้วก็ อ่าพอแตกแล้วมันก็ศูนย์ศูนย์ก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
อืมเขาได้ทั้งสองบนล่างเลย
หนึ่งแปดอ่าได้บนล่างเลย
อืม
อืม
แสดงว่าคนไม่ได้มาตาม
นั่นสิ
พลาดเลย
อืมปู่ก็โทรไปหาไอ้ไลน์ไปอยู่
มาติดติดงานทางโน้นเยอะไหม
อืมถ้าปู่ไลน์ไปเนี่ยนั่นแหละ คือสัญญาณนะ
อ๋อ
นะเป็นอย่างนั้นไลน์ไปเป็นยังไงปู่ก็ถามว่าอยู่ดีมีสุขกันไหม ถ้ามา ก็ เอฟ ซี ของเราก็คงจะ มีโชคอะไรกันไป
ครับ
อืมแล้วก็ปู่ประสาทก็ฝันแบบแม่นๆเลย
ปูประสาทก็
มาเล่าให้ฟังฝันว่าทำบายสีมาถวาย
ฟัน
ก็ รัชกาลที่สิบพ่อหลวงรอสิบท่านขับรถเก๋งมาให้เอาบายสีมาบวงสรวง ก็เนี่ยทำบายสีขึ้น
อ๋อ
พอ เลขออกมาก็หนึ่งศูนย์
ครับ
อืมเต็มเต็ม ปู่ก็ทั้งสองคน ปู่สองคนนี้จะมีญาณจิตสัมพันธ์กันสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ สองพี่น้อง ที่มีอดีตชาติร่วมกันมา อืม นี่ถ้าไปหาแก ก็เลขมันก็จะอันเดียวกันนะมั่งหรือยังไง ถ้าท่านจะให้เพราะว่าท่านจะให้อยู่แล้ว
ครับ
นะเพราะว่ามีปู่ข้าวแห้งเนี่ยท่านเคยรับใช้ก็อาจจะมีญาณปู่ข้าวแห้ง อยู่ใน ในตัวแกนะปู่ประสาท อืมก็แกจะเป็นคนที่จะให้โชคให้ลาภเสมอ หลวงปู่ข้าวแห้ง นี่ปู่ก็ฝันแค่นี้อันนี้งวดนี้
ครับ ขอโชว์เลขปูก่อนอีกรอบหนึ่งครับปู
อ่า อ่า
เลขปูนี่แหละ <coughs> ฟันแบบนี้เลย
อ่าดูนะ ข้างล่างก็ดูด้วย
ข้างล่างตีไม่ออกเลยปู
ตีไม่ออกเลยนะ
ลายเซ็น
อืม
ถ้าปูชอบตัวไหนข้างล่างปูถ้าปูดูให้
จะเป็นตัวนี้นะ
อ๋อ เป็นตัวนี้นะปู่
อืม
เป็นปริศนา
ตัวนี้ อืม ตัวนี้
นี่ก็ให้ปู่ให้พร เอฟ ซี นะครับ
อืมเออก็ งวดนี้หรือ งวดไหนๆก็แล้วแต่ที่ลูกหลานชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ขอให้ดวงให้โชคให้ดวงมากับโชคโชคมากับดวง เออแล้วก็ให้ได้สมดังใจที่เรานึกคิดนั่นแหละ นะอะไรก็แล้วแต่ เราก็อย่าไปเน้น จนเกินไป นะให้ดูที่ว่า ดวงของเราด้วยว่าช่วงนี้ ดวงเราดีไหมหรือดวงเราไม่ดีแต่ปู่ก็อยากจะให้ทุกคนได้มีดวงดีโชคดี แล้วก็ได้สมเจตนา ดังเจตนาที่เราตั้งมุ่งหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ขอให้สำเร็จผลเนาะให้ลูกหลานทุกคนได้ ใจได้ดังใจนึกกันแล้วกันเนอะอืมอ่ะก็อยู่ดีมีสุขกันแล้วก็พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ทุกคน ก้าวเข้าไปสู่ชีวิตใหม่ที่สดใสแล้วก็ได้ดังใจนึกคิดในหน้าที่การงานในการเสี่ยงดวง นะโชคลาภทั้งหลาย ก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละเนาะอยู่ที่ตัวเรานะมันทำบุญเดี๋ยวก็เขาก็ให้เราเอง นะ เมื่อเรามีโชคแล้วเราก็พยายามหน่อยเราก็ทำบุญกัน นะ วัดนั้นบ้าง สำนักนี้บ้างสิบบาทยี่สิบบาทก็อยู่ที่ว่าเรามีตามมีตามเกิดเพราะฉะนั้นปู่ก็อยากจะฝากตรงนี้ ข้อ ความเป็นจริงของมนุษย์เรานั้นก็คือ ในปัจจุบันนั่นแหละในสถานการณ์ปัจจุบันนั่นแหละนะเราก็อย่าไปยึดติดอย่าไปยึดเหนี่ยวอะไรจนเกินไปนะอืมมันจะทำให้เราทุกข์
คุณผู้ชมนะครับอ่ะ เลขปู่ อาจารย์อนุชิตนะครับศิษย์หลวงปู่สวงเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวแอดให้ดูนิดนึงเนาะ มาขอเลข อาจารย์อนุชิตนะครับเลขฟ้าเครื่องดื่มนะครับ ฟ้าเครื่องดื่มนะครับอ่ะเนี่ย อ่าฟ้าเครื่องดื่ม เก้าหกห้านะครับคุณผู้ชมนะครับฟ้าเครื่องดื่มเก้าหกห้า เป็นแนวทางเด้อนะครับเป็นแนวทาง สรุปเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมดูแบบชัดๆเด้อสรุปเลขนะครับวันที่สิบหกเมษายน หกห้านะครับเลขฟ้าเครื่องดื่มครับเก้าหกห้า ปู่ฝันนะครับอาจารย์นนทิชิตฝันเลขฝันงวดก่อนเข้าเต็มๆเด้อบนล่างหนึ่งแปดกับ หนึ่งศูนย์นะครับนะถูกกันทั่วหน้าเอสไม่ได้มาเสียดายมากเลย ก็เลขนะครับที่อาจารย์อนุชิตฝันนะครับก็คือ ห้าศูนย์เก้า แล้วก็ อ่ะแปลตัวด้านนี้น่าจะเป็น สี่ แปด สี่ แปด เก้า หรือเปล่านะครับเอสนะช่วยดูกันนะครับอ่ะช่วยดูแล้วก็ตีเลข อ่าตัวตีเลขกันเอานะครับเอสก็ไม่ถนัดนะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับอ่าลำลากันไปขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับรวยรวยเฮงเฮง สาธุสาธุ จุงกะสวัสดีครับผม